กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่หนึ่งครับ ประจำเดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สวยๆ มาใหม่ๆเลยครับ สามร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เจ้าของของห่วงขาดเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆออกสีนาคเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่หกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ เดอะมัมมี่ครับมองไม่เห็นเลยครับ เห็นแต่ดวงตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สามร้อยบาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเมืองกำแพงเพชรครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระหลวงพ่อโตครับเนื้อดินครับ เนื้อดินดำๆเลยครับมันๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ บางกะทิงครับ จังหวัดอยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เก่าไม่เก่าครับเนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพิมพ์พระประธานครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับเมืองสุพรรณบุรีครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ สามร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมครับ ได้สัดได้ส่วนครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระขุนแผนนั่งหัวกะโหลกครับถือดาบฟ้าฟื้นอุ้มกุมารทองครับ เนื้อดินมันๆเลยครับเคลือบเชลกเก่าครับ เมตตามหานิยมครับอย่างแรงครับค้าขายร่ำรวยครับ แขวคาดปลอดภัยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ องค์นี้สวยครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าสภาพใช้ครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับหลังยันครับ หลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดครับ ห่วงเชื่อมครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ เห็นลายฟันด้วยครับ พุทธศิลป์งดงามครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ หลังก้างปลาครับ นุ่มๆแน่นๆนวลนวลมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่ากับดำเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระหล่อโบราณครับสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับ เก่าไม่เก่าครับ มองแทบไม่เห็นเลยครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ สวยงามอย่างนี้ครับสามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระสังกระจายครับ สังกระจายเนื้อผงครับ น่าจะเป็นพระกุครับ มีคราบกุปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ องค์นี้สวยคมครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ มันๆเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นพระพุทธหล่อโบราณเก่าครับหลังยันครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ พิเศษราคาบางบางเบาเบาครับ ห้าร้อยบาททุกองค์ครับ รายการที่สองครับ เป็นหนุมานหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ หนุมานชาญสมรครับ เมตตามหาอำนาจมหาอุดครับ มหานิยมมหาเสน่ห์ครับ รายการที่สามครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับ น่าจะเป็นรุ่นกรมตำรวจแปดสิบปีครับ รุ่นประวัติศาสตร์ครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินครับนวลนวลเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็ห้าร้อยบาทครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นพระกิ่งวัดปราสาทบุญญาวาสครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ พิมพ์หน้าลิงครับ พิมพ์หน้าลิงใหญ่ครับ วัดถ้ำขุนเนนครับ เมืองชาละวันจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จหลวงพ่ออุ่นครับ สมเด็จ ฐานสิงห์ครับ หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันๆเลยครับ หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงครับ เมืองคนดุเพชรบุรีครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระบุเงินครับ น่าจะเป็นสมัยอยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ สวยเก่าอย่างนี้ก็ห้าร้อยบาทครับ ถูกใจได้เลยครับ ห้าร้อยบาทผ่านตลอดสายครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่แปดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ ได้หลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับเก่าไม่เก่าครับ ดูกันเอาเองครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพศสองสี่หกเก้าครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เหรียญสวยสวยคมคมเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ ห้าร้อยบาทครับราคาไปต่อได้ครับ รายการที่สิบครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระครูวิสัยโสพลทิมครับ เหรียญสวยๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับใต้ฐานอุยกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ เลี่ยมกรอบเก่าวินเทจเลยครับ เดิมๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ ห้าร้อยบาทครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ เล็กดีรสโตครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยสวยงาม